โอ้โห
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 <laughs> โดดเด้งขึ้นมาเลย
สุดๆค่ะ
นะครับผมอ่ะช่วงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวก่อนที่จะให้น้องๆทั้งหมดแนะนำตัวนะครับเราต้องอ่าเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ที่มาให้การสนับสนุนการประกวดในครั้งนี้ก่อนนะครับผมในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลทิศเอี่ยมวรวุฒิกุลนะครับคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับผม
ค่ะ
ครับผมขออ่าเดี๋ยวอาจารย์จะมี จะกล่าวนิดนึงนะครับผมเกี่ยวกับการประกวดครั้งนี้นะครับผมเรียนเชิญครับ
ครับผมโอ้รู้สึกบรรยากาศนี้ผมไม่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 ควรจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะเพื่อเป็นที่ของวัยรุ่นหมดเลยนะครับจริงๆแล้วศรีปทุมก็ต้องขอขอบคุณ Eduzones นะครับที่ให้โอกาสเราได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆอย่างนี้
ครับ
นะครับที่ศรีปทุมเนี่ยเราก็เชื่อว่าการเลือกคณะที่ใช่การเลือกสิ่งที่เราชอบแล้วเราโฟกัสไปตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราฝึกฝนตัวเองได้ดีนะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องไปเลือกตามเพื่อนเลือกตามคะแนนมันมีคณะต่างๆมีสายวิชาชีพต่างๆที่เราอยากจะเป็นอยู่โอกาสของพวกน้องๆเนี่ยขออนุญาตเรียกน้องๆแล้วกันนะฮะ
ครับ
น้องเนี่ยโอกาสดีกว่าสมัยรุ่นผมเยอะแต่ก่อนมีให้เลือกไปเยอะครับตอนนี้โอกาสอยู่ในมือพวกเราทุกคนนะครับก็เลือกคณะที่ใช่ สิ่งที่ชอบแล้วเราจะเก่ง แล้วเราประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่พึ่งของประเทศชาติได้นะครับขอขอบคุณ Eduzones อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ครับผม เอาละครับผมในในลำดับต่อไปนะครับเราจะมารู้จักกับน้องๆทั้งสิบคนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะให้น้องๆนะครับแนะนำชื่อชื่อเล่นนะครับผมแล้วก็เบอร์หมายเลขที่น้องๆได้รับทราบกันไหมเอ่ยว่าตัวเองหมายเลขอะไร
ค่ะ
ทราบไหม ทราบกันนะครับเห็นเห็น งงๆกันนิดนึงนะครับผมเริ่มจากทางนี้ก่อนละกันนะครับผมสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายศิวกรสมบูรณ์ครับ ชื่อเล่นชื่อสแตมเรียนอยู่ที่ศรีปทุมครับ เบอร์หนึ่งครับ
อ่าหมายเลขหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวพี่ส่งไมค์ให้เลยละกันนะครับผมแนะนำตัวเลย
ค่ะ
ครับผมชื่อนายวัชรชัยรัตนสุวรรณนะครับชื่อเล่นชื่อแซงนะครับผมเรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววณิพามาสิริวิโรจน์กุล ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะบริหารธุรกิจหมายเลขเจ็ดค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายวรวุฒิเสาเงิน ชื่อเล่นไข่นุ้ยครับ กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุง จังหวัดราชบุรีครับ หมายเลขแปดครับ
อุ๊ย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ไกรรัตน์นะคะ อยู่ม ห้า โรงเรียนศรีบุญญานนท์ค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ
สวัสดีดิฉันนางสาวปริชยาเชื่อชูเกียรติก้อง ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต หมายเลขสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนลินทิพย์ไกรวีค่ะ เรียน เรียนอยู่โรงเรียนศรีบุญญานนท์ค่ะ ชั้นม หก ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวภัสสรเฉลิมรัตนาพรนะคะ หรือว่าน้ำฝนนะคะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ หมายเลขห้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออมรวรรณพาทันนะคะ ชื่อเล่นชื่อโบ ตอนนี้เรียนอยู่มเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็นายวีรชัยภาคีฉายนะคะ ก็หมายเลขสองนะ เรียนอยู่ที่ฤทธิยาวนาลัยมหกค่ะ
นี่อ่ะขอเสียงดังๆให้กับผู้เข้าประกวด
ค่ะ
Focus Model by Eduzones ทั้ง สิบ คนอีกครั้งค่ะ
ครับผมแล้วก็ในช่วงนี้นะครับเราจะพูดถึงรางวัลกันนิดนึงนะครับผมว่ารางวัลของพวกเราเนี้ยถ้าเกิดว่าได้รับเป็น
ค่ะ
Focus Model แล้วนะครับเราจะได้รับรางวัลอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เริ่มจากรางวัลชนะเลิศนะคะ รับ iPad mini มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท พร้อมเกียรติบัตรจากโครงการค่ะ
ครับผมรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้รับโทรศัพท์ Samsung Galaxy Grand นะครับมูลค่า เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมกับเกียรติบัตรจากโครงการด้วยครับ
รองชนะเลิศอันดับสองนะคะ รับ Samsung Tab นะคะ มูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมเกียรติบัตรจากโครงการค่ะ
ครับผมและรางวัลชมเชยนะครับจะได้รับ gift เอ่อ gift voucher นะครับจากเซ็นทรัลนะครับมูลค่า หนึ่งพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรด้วยนะครับ
และอีกหนึ่งรางวัลพิเศษนะคะสำหรับน้องๆที่ร่วมสนุกจากการโหวตนะคะ คะแนนจากการประกวดนะคะ ก็จะเดี๋ยวเราจะจับชิ้นส่วนกันนะคะ แล้วก็จะได้รับรางวัลเป็นตั๋วชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex นะคะจำนวน สอง รางวัลค่ะ
ครับผมแล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับเราจะประกาศ
ค่ะพี่ก้า
สาม รายชื่อที่ได้รางวัลที่
อ่ะ
หนึ่ง สอง และ สาม นะครับผม
ค่ะ
ให้
ก็
ออกมาด้านหน้านะครับเราจะยังไม่ประกาศว่าใครได้
ค่ะ เดี๋ยวพี่ก้าและพี่ลูกหยีจะประกาศ สาม คนสุดท้ายก้าวออกมาข้างหน้าเลยนะคะ เหมือนเหมือนประกวดนางงามอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม นะครับเดี๋ยวให้พี่ลูกหยีเป็นคนประกาศละกันนะฮะ สามอันดับแรกมีใครบ้างนะครับ
ต้องบอกก่อนว่าลำดับการประกาศนะคะ จะไม่เรียงตามลำดับคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะคะ น้องคนแรกค่ะ นางสาวพัฒสอนเฉลิมรัตนาพรค่ะ น้องวีรชัยภาคีฉายค่ะ คนสุดท้ายนะคะลุ้นมากๆ น้องนลินทิพย์ไกรวีค่ะ โอ้โห พี่กล้าค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราต้องเข้ามายืนใกล้ๆ ถามความรู้สึก
อ่ะ นะครับ
หนึ่งในสามคนนี้จะเป็น
ทั้งสามท่าน
Focus Model ของเราในปีนี้แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วอ่ะทั้งสามท่านความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
ก็รู้สึกดีนะคะ รู้สึกเบาบางค่ะ สบายสบายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ เพื่อนๆช่วยโหวตให้หนูมาถึงรอบรอบนี้แล้วก็ หนูก็ดีใจที่หนูติดหนึ่งในสามค่ะ
โอ้โหและนี่ก็คือความรู้สึกของน้องๆทั้งสามคนนะครับผม
ค่ะ
และในลำดับต่อไปนะครับเราจะเริ่มประกาศกันแล้วนะครับผมก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลทิศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
อ่าเรียนเชิญท่านอาจารย์ตรงกลางเลยนะครับ อ่ะน้องลูกหยีครับ
อ่ะพี่กล้าค่ะ
ให้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะฮะ
ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะคะ พี่ลูกหยีขอประกาศรางวัล รองชนะเลิศลำดับสองนะคะ ได้แก่ น้องนลินทิพย์ไกรวีค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้รับ Samsung Galaxy Tab นะคะ และเกียรติบัตรจากโครงการค่ะ ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยศรีปทุมด้วยนะคะ ผู้สนับสนุนใจดีกับกิจกรรมนี้ค่ะ
ครับ โอเคครับยินดีด้วยนะครับอ่ะยังอยู่บนเวทีนิดนึงนะครับผม
เดี๋ยวยังอยู่บนเวทีนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกสองตำแหน่งแล้วนะครับใครจะได้เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับผม
ค่ะ อ่ะ
ได้เวลาประกาศผลแล้วครับผม
เดี๋ยวพี่ลูกประกาศรางวัลชนะเลิศเลยนะคะ สำหรับรางวัลชนะเลิศการประกวด Focus Model by Eduzones Expo สองพันสิบสี่ ได้แก่ น้องพัดสอนเฉลิมรัตนาพรค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เป็นผู้ชนะเลิศนะคะ
และนั่นหมายความว่าน้องวีรชัยภาคีฉายนะครับได้เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ ที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
และแน่นอนนะครับชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับในปีหน้าเราจะได้เห็นน้องพัดสอนนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเว็บไซต์ Eduzones ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผมรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับน้องวีรชัยภาคีฉายนะครับ
ได้รับ Samsung Galaxy Grand นะคะ มูลค่า เก้าพันห้าร้อย บาท พร้อมเกียรติบัตรจากโครงการค่ะ โอ้โห โพสต์นะคะ มีโพสต์นะคะ
ครับผม เอาละครับและในลำดับต่อไปนะครับเราก็จะประกาศรางวัลชมเชยซึ่งก็คือน้องๆทั้งหมดที่อยู่บนเวทีนี้นะครับผม
ค่ะ
รางวัลชมเชยนะครับผมน้องปริศปริชยานะครับผมเชิดชูเกียรติก้องนะครับ ได้รับ gift set gift voucher นะครับผมจากเซ็นทรัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทครับ ลำดับต่อไปนะครับ น้องวันนิพา มาสิริวิโรจน์กุลนะครับ ต่อไปครับน้องศิวกรสมบูรณ์นะครับ น้องศิวกรสมบูรณ์ครับ ลำดับต่อไปนะครับ น้องอมรวรรณพาทันครับ ลำดับต่อไปนะครับน้องวัชระชัยรัตนสุวรรณครับ ลำดับต่อไปนะครับน้องธิดารัตน์ไกรรักครับ และสุดท้ายนะครับน้องวรวุฒิเสาเงินครับ
ค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสิบด้วยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ ที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆค่ะ
ครับผม ครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
อ่ะยืนเรียงกันเลยนะครับผมแล้วก็สามอันดับแรกอยู่ตรงกลางพร้อมกับอาจารย์เลยครับ น้องๆมาด้านข้างได้เลยตรงนี้เลยนะครับฝั่งนู้นด้วยนะฮะ อ่ามีตัวแทนถือรางวัลป้ายชมเชยนิดนึงนะครับ เอาละขยับมาด้านนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวสื่อมวลชนจะมองไม่เห็นครบนะครับ อ่ะขอขออภัยนิดนึงนะครับผมอ่ะขอเรียนเชิญน้องๆศิลปินจาก
มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
มหาวิทยาลัยศรีปทุมตรงกลางด้วยนะครับ อ่ะน้องน้องขยับมานิดนึงนะครับเป็นรูปตัว วี เลยเป็นรูปตัว วี อ่าขยับขึ้นมาตรงนี้ลูกอ่าโอเคฝั่งนู้นขยับขึ้นมานิดนึง ขยับขึ้นมาเป็นรูปตัว ยู นะฮะอ่าโอเคเราจะได้ จัดสรรกันได้โอเคครับ ตอนนี้สื่อมวลชนเยอะมากนะครับวันนี้ อ่าชูมือเฮนิดนึงหนึ่งสองสามเฮ
เย้
เอากดไลค์ทีนึงกดไลค์ เย
เย้
้ โอเคขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยครับขอขอบคุณมหาวิทยาลัยศรี
ขอบคุณมากค่ะ
ศรีปทุมด้วยนะครับ